อากาศเย็นยามเช้าตะวันแดงสอดส่องขอบฟ้าเป็นสีทองท้องฟ้าเบยเบิกแจงหน้าผาพ้นส่องสมี ตั้งแต่มาอยู่พี่พระองค์พี่บ่มาหา แม่และสายตาบ่เคยมองต่ออีเข้มพอน้อย ค่อยวันใดเสียนอายนพลาดองค์ชายบ่มาไกลจากเมือง บ่เคยกุนก่อเกลือบ่เคยเอื้อเอา บ่เคยได้พอนาของพี่พ่อหนย่านลูกตนสงสัยอยู่ต่อไปย่านเป็นเรื่อง มันหาเครื่องข้าแขนใจอีเข้มเต็มเตือง พี่หากลืมมีน้อง บ่มาเยี่ยมเป็นจังใด ดอกนา